สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยวันนี้นะครับวันอาทิตย์ที่สองเมษายนนะครับเมื่อวานนี้ เด่นมาเด้งเนาะวันนี้ตามกันต่อนะครับผมเมื่อวานนี้สิ้นเดือนต้นเดือนระวังเบิ้ลนะเมื่อวานมาเบิ้ลสี่สี่นะครับ อ่ะเด่นวันนี้นะครับเด่นแถวแรกครับห้าเจ็ดครับปกติมากับหนึ่งสองหกเก้า แถวที่สองครับพิเศษสามหนึ่งมากับสี่ห้าแปดศูนย์ แถวที่สาม วี ไอ พี แปดเก้ามากับหนึ่งสามหกศูนย์นะครับดึงเด่นวันนี้เด่นไปที่ ห้าเจ็ดครับมากับหนึ่งสามเก้าศูนย์นะครับผม ห้ามาห้าเจ็ดครับห้าหนึ่งห้าสามห้าเก้าห้าศูนย์นะครับผม เจ็ดมาเจ็ดหนึ่งครับเจ็ดสามเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์หลักร้อยวันนี้นะครับใส่แปดครับ แปดห้าเจ็ดครับแปดห้าหนึ่งแปดห้าสาม แปดห้าเก้าแปดห้าศูนย์ แปดเจ็ดหนึ่งครับแปดเจ็ดสามแปดเจ็ดเก้าแปดเจ็ดศูนย์นะครับผม เดินไปที่ห้าเจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งครับแปดห้าเจ็ดแปดห้าหนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งสามตัวนะครับผม ใครชอบก็ตามครับไม่ชอบก็ผ่านใครตามขอให้ถูกสามตัวตรงเนาะชุดเน้นขอให้เข้าขอให้รวยขอให้รับทรัพย์นะครับ